แล้ว
เฮ็ดหยังเลยเจ๊
แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักรวม
แกง หน่อไม้ท่านผู้ชม
ใส่ปลาหมึก
ใส่ผักรวมใส่ปลาหมึกแห้งมาเจ๊
ปลาหมึกแห้ง
หอมเนาะ
หอมพอดีแล้วแซ่บแซ่บ
พี่น้องหอม สดฮ้อนๆกับบรรยากาศเนี่ยว่าเจ๊
สด หนาวหนาว
บรรยากาศหนาวๆเย็นๆท่านผู้ชม
หนาวหนาวอึมครึมเนี่ยบ่าวเฒ่านี่เจ๊สิใส่ผัก ก็บ่แม่นผักหยังดอกคุณตู่
ไอตัวพี่น้องใบแมงลักนะครับ
ค่ะ แมงลัก
อ่า
นี่คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมาเจ๊อุ้ยหอมพี่น้อง
ค่ะ อายหวนหวนยังมาบ่าวเฒ่า
แกงหน่อไม้พี่น้องสดฮ้อนๆกับบรรยากาศเย็นๆบรรยากาศหนาวๆ
เมน
โอ้บริกีเขากีนะเจ๊เนาะ
เนาะ
พี่น้อง
แมนอยู่เดี๋ยว
บรรยากาศบ้านเฮาหนาวพี่น้องวันนี้อากาศหนาวอากาศเย็นตั้งแต่เช้าพี่น้อง
แมน
โอ้เสียงโคกเสียงสากนี่ได้ยินตลอดนะเจ๊เนาะ
ชัดเจน
อ่ะสวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ดีค่ะ
นะครับโอ้มันนี่คือได้ใส่เสียไล่หนาวที่เจ๊
หนาว หนาวสองซ้อนสามซ้อน
อ่ากางเกงไล่ เข้ากันกับเราพี่น้องกางเกงไล่เข้ากับเจ นะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มืดแล้วท่านผู้ชม
เมื่อแล้ว
นะครับมืดแล้วนะครับ เอ่อคืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม นะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่า Channel นะครับอยู่ขั้วบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้อง ขั้วมาลงโปงเปงนะครับผมเออ นะครับมอแหกแต่กระโปงกับหอยตามกำแพงเนี่ยเป็นขั้วเปิดท่านผู้ชมขั้วบ้านๆ
พังไปเท่านึงละเด้นี่แรง
<laughs> อันนี้ตะวินเพิ่นพึ่ง
ดึงไหม
พึ่งดึงผ้าใบไหมพี่น้องล่มแห้งมาเนี่ย ล่มแห้งแบบผ้าใบผ้าใบมันขาด
แมน
ผ้าใบมันขาดตะวินเลยดึงไม้บางแรง อ่า
สองรส
สองรถ โอ้ตามยังไงเจ๊
ตำมะฮุงเหิม
บักคุงเฮิมเด้อพี่น้องเด้อมันนี่พุ่นนะ
ใส่บะกอกเด้สามหน่วย
อ่าใส่บักกอก บ่าวเฒ่าสั่งปลาหมึกแห้งมากพี่น้องนะครับ แล้วก็ให้พี่สาวไปถุงนึงแล้วก็ไม่ให้เจเจแล้วก็ใส่แกงมาใหม่น้ำ
แมนอุ้ย
แล้วก็
แล้วแล้วเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ
บ่าวเฒ่าจะทอดเอ้า
เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยเวลาเราใส่ผักแล้วมันก็ร้อน
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปาดพี่น้อง นะครับจะเน้นผักเด้อพี่น้องเด้อจะเน้นผัก
รั่วรั่ว รั่วรั่วอยู่
พี่น้องเบิ่ง หอม หอมเพราะว่าหอมไอ้ปลาหมึกแห้ง ท่านผู้ชมใส่ปลาหมึกแห้งนี่เห็นบ่พี่น้อง
แมน
นะครับ สูตรเจแล้วจะใส่ปลาหมึกแห้งน้ำมันจะหอม
โอ้ยน้ำลายออก
อ่า ตำมะคุงเฮิมท่านผู้ชม
แมนเดี๋ยวเจ๊จิ้มกัน
อันนี้ปลาหมึกเจเบ้าเถาทอดป่ะ เจแล้วเจเบ้าเถาทอดเอาใส่ไฟเจ
อืมอันนี้ตั้งไว้
นี่
อืม
อุ้ยหมักตะกระทะเจแล้วนี่แหละพี่น้อง อันนี้เอาไว้ทอดเอาไว้ขัวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่งตะการใช้งานพี่น้องผ่านการใช้งานมาหลายหลายหลายปีแล้วพี่น้อง หูกับบ่มีแล้วได้จับเสียว นะครับ เอา
โอ้ย
นะครับถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อันซ่อนบักกอกปีนี้ไหม
แอบ หอมตำบักหุ่ง
อืม
นะครับคุณนะบักหุ่งเฮิม แอบ คืนนี้นะครับจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมพ่อชัยภูมิท่านผู้ชม โอ้ นะครับ เป็นปีเลยที่พี่น้องนะครับพ่อชัยภูมินะครับแต่เก่าพ่อเพิ่นกะอ่า ลงให้ เอฟ ซี อยู่ท่านผู้ชมแล้วก็หายไปโดนนะครับอ่า
โทษได้ปะ
พ่อเพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับพ่อเพิ่นว่า เริ่มเข่าเริ่มเดินดีแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นว่าเข่าอยู่สามเจ็ด อ่าพ่อเพิ่นเลยว่าเอาบ่าวเฒ่าอ่าลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นแน่นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวจังไปฟังพ่อเพิ่นนำกันนะพี่น้องเด้อจะได้ฟังเสียงพ่อเพิ่นนำ พ่อชัยภูมิ พ่อเพิ่นว่า มั่นใจ อ่า นับมั่นใจจังให้ลงนะครับเพราะว่ากะพ่อเพิ่นกะโอ้ ประมาณปีหนึ่งพี่น้องปีหนึ่งที่พ่อเพิ่นบ่ได้ บ่ได้ส่งมาให้ อ่าอันนี้พ่อเพิ่นมั่นใจ พ่อเพิ่นพ่อพ่อเพิ่นว่างวดที่ผ่านมากับเขาอยู่สามเจ็ด งวดนี้ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นได้พี่น้องเด้อนะครับถ้ามักถ้าชอบเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับหาได้โชคนำพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็ว่าอยากให้ถูกอยากให้บ่าวเฒ่าถูกพี่น้อง นะครับแอบ นะครับหรือ พ่อเพิ่นว่าลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นไว้ก่อนก็ได้ นะครับพ่อเพิ่นว่าเดินดีแล้วนะครับ อ่ามั่นใจพ่อเพิ่น
มื้อนี้หนาว
จังอยากให้บ่าวเฒ่าลงให้ เอฟ ซี พี่น้องนี่เมนู
โอ้ยน้ำลายออก
ผักผักข้าวบ่มีได้มื้อนี้เนาะ พี่พี่น้องเจตักปู้แกงหน่อไม้ไอ้แกงหน่อไม้แม่พี่น้อง
อ่อนซ่อนเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
พูดนะ ท่านผู้ชมเป็นหน่อไม้สดเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่โสดแซ่บ
อ่าเขาเจ้าต้มละบ่าวเฒ่าเล่ ซื้อมาตลาดเลยพี่น้องซุมื้อนี้ชุดแกงชุดผักเพิ่นเขาเจ้าก็มีขาย
เรียบร้อยเฮามาปรุงรสซื่อๆบ้านเฮาทันสมัย
เรียบร้อย อ่า เอานะครับท้ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งจากหน่อยได้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นมักเบิ่งและก็ผู้ที่เพิ่นบ่มักเบิ่งพี่น้องนะขอบคุณนะเจเนาะ
ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
บ่าวเฒ่าทายจักหน่อยพี่น้องนะครับทายจักหน่อยเท่านั้นล่ะบ่บ่ได้ นั่นก็จังไปฟังเพิ่นไปฟังพ่อชัยภูมินำกัน
ค่ะ
นะครับหนาวมื้อนี้บ้านเฮา
หนาวแล้ว
อากาศเย็นพี่น้อง นะครับวันนี้ลมนะครับอากาศเย็นบ้านเฮาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะทอดปลาหมึกพี่น้องเจแล้วจะให้บ่าวเฒ่าทอดปลาหมึก
ค่ะ ทอดปลาหมึกจ้ะ
เออพูดนะแปลงผักเจกำลังไงพี่น้อง
โอ้ยกำลังไง
จักน้อยผักกาดกระดิ่งอยู่นี่แหละ
มันเป็นห้อยเห็น
อ่าพูดนะแปลงผัก
เท้ากล้วยเต้าหู้มันพา
<laughs> เออ เอาท่านผู้ชมจังไปชมไปฟังนำกันนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมพ่อชัยภูมิ นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับผม เวลาตอนนี้นะครับ สองทุ่มแล้ว นะครับท่านผู้ชมสองทุ่มแล้ว คลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ชมพ่อเพิ่นกะหายไปโดนนะครับ กลับมาแล้วท่านผู้ชมพ่อชัยภูมิ มาชมมาฟังน้ำกันนะครับพ่อเพิ่นก็อยากให้ถูกพี่น้องนะพ่อเพิ่นว่าเดินดีแล้วอ่า นะครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีพ่อชัยภูมิสบายดีป่ะพ่อ
ก็สบายดี เดี๋ยวนี้กำลัง มื้อนี้กำลังสิหนาวเด้อมื้อเนี่ย
หนาวป่ะพ่อ
หนาวมื้อนี้เริ่มหนาวแล้วมื้อเนี่ย
ทั้งชัยภูมิกับหนาวคือกันแม่นบ่
หนาวแล้วมื้อเนี่ย
ทั้งบ้านกับหนาวพ่อมื้อนี้หนาว อ่าคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อพ่อเด้อ <laughs> บ่ได้คุยกันโดนนะพ่อเนาะ
แม่น
บ่ได้คุยกันโดนท่านผู้ชมพ่อเพิ่นว่า ให้มั่นใจอ่า ให้เดินดีก่อนให้เข้าพ่อเพิ่นว่า นะครับเออพ่อจะส่งมาให้พ่อจะโทรมาบอกดอกพ่อเพิ่นว่า อ่า จังไดพ่องวดที่แล้วนี่เข้าบ่พ่อ
งวดที่แล้วก็ เข้าคักแท้ๆเลยงวดที่แล้วนะ
ครับอ่า ตัวใดละพ่อ
เข้าล่างสามเจ็ดไหม
โอ้ตรงๆเลยบ่พ่อ
ตรงเลยแล้ว
พ่อเห็นพ่อคนส่งมาให้บ่าวเฒ่าอยู่พี่น้องพ่อเพิ่นว่าเข้าตรงๆสามเจ็ด นะครับอ่างวดนี้บ่าวเฒ่าเรียกว่าพ่อ ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นแหน่ ให้เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นไว้ก็ได้หรือหาเพิ่นมักเพิ่นชอบนะพี่น้องเนาะหา เอฟ ซี เพิ่นมักเพิ่นชอบหาเพิ่นได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ แอบ นะครับ หรือให้เพิ่นได้เห็นได้เบิ่งไว้แอบ นะครับพ่อเพิ่นว่าก็อยากให้บ่าวเฒ่าถูกนี่แหละพี่น้องพ่อเพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งอยู่เออบ่าวเฒ่าเลยว่าเอ้าพ่อ เออ ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งนำเออ ได้แล้วบ่พ่องวดนี้
ก็ได้แล้วล่ะ
ครับ พ่อชัยภูมิ เกี่ยวเขาแล้วบ่พ่อ
ถ้ารถเกี่ยวอยู่แต่ได้มือมืออื่นนี่แหละเขาว่าสิมาเกี่ยวให้
โอ้ครับ ได้หยังกินข้าวแลงแล้วพ่อ
อ้าว วันนี้ก็ ต้มยำปลามื้อน่ะ
ครับ
พุ่นละปลาปลานิลอยู่บน อยู่ตลาดพุ่นละ
บ่นึกว่าอยู่หนองบ่แม่นบ่พ่ออยู่ตลาดแม่นบ่พ่อ
<laughs> มันหายากอยู่หนองมันหนาวไปซื้อพุดเว้นพุดมันจะไปได้ง่าย
<laughs> เออ มันหนาว อ่าอยู่ตลาดมันจังบ่ได้ลงลุยน้ำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่าเอาพ่องวดนี้ได้ตัวใดพ่อ
กะบนล่างกะเบิ่งนำกันเด้อกันหามักจังไดกะไปไปหาซื้อหาจับลอตเตอรี่เอาไว้
ครับอ่า
มันสิมีอยู่สี่คู่เรื่องวะเนี่ย
ครับมีเลขเด่นเลขวิ่งบ่พ่อ
คันเด่นนี่มันเด่นห้า
ครับ
กับเจ็ดสองตัว
เด่นห้ากับเจ็ดบนล่างนะพ่อเนาะ
แม่นบนล่าง
ครับอ่า
แต่ว่าตัวมักนี่ก็คือไอ้สองห้ากับห้าเจ็ด
ครับ
ตัวเลขตัวเด่นน่ะ
ครับมีสามตัวบ่พ่อ
สามตัวก็มีอยู่
ครับชุดไหนเนี่ยพ่อ
มีสามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดครับสองตัวมีคู่ไหนเนี่ยพ่อ
สองตัวนี้มันจะมันจะมีอยู่สี่คู่
ครับ
คือเด่นเจ็ดกับห้าก็เลยจับไปสี่คู่เนี่ยมันมีหนึ่งห้า
ครับ
สองห้า
หนึ่งห้าสองห้าครับ
สองเจ็ด
ครับ
ห้าเจ็ด
สองเจ็ดห้าเจ็ดอ่าครับเน้นคักๆคู่ใดก็พ่อ
บนกับห้าเจ็ดตัวนี้น่ะ
วงกลมห้าเจ็ดเลยนะพ่อเนาะ
ห้าเจ็ดแต่ว่าล่างนี่ตัวมักก็คือมันมักสองตัวแม่สองห้ากับสองเจ็ดล่าง
มักสองห้ากับสองเจ็ดอ่านะครับห้ากับเจ็ด
จังหวัดที่แล้วนี่ก็
พ่อ
จังหวัดที่แล้วนี่ก็มักสามเจ็ดตัวเดียวล่างมันก็ตรงเป๊ะเลยงวดที่แล้ว
โอ้งวดนี้ทาล่างนี่สองห้าบ่พ่อหรือหรือทั้งสองห้าหรือทั้งทั้งห้าเจ็ด
สองห้าแต่ว่า ทั้งสองห้าทั้งสองเจ็ดแต่ว่าไอ้ห้าเจ็ดเนี่ยมักเป็นบนงวดอ่ะ
โอ้ห้าเจ็ดมักเป็นบนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสองห้ากับสองเจ็ดนี่พ่อเพิ่นมักล่างอ่านะครับแต่ว่าชุดสี่คู่นี่บนล่างพี่น้องนะครับห้ากับเจ็ดตัวใดเด่นกว่ากันพ่อหรือเด่นเท่ากัน
งวดนี้มันเด่นพอๆกันละเว้ยงวดเนี่ยเด่นพอกัน
อ่าห้ากับเจ็ดเด่นเท่ากันชุดสามตัวกะเด่นทั้งสองหางก็พอเนาะสามห้าเจ็ดกับเก้าห้าเจ็ดนี่
แม่นเด่นทั้งสองหางละ
อ่าเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันนะครับ ท่านผู้ชมนะครับผมพ่อชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อนะครับกลับมาแล้วนะครับพ่อเพิ่นว่าถ้าบ่มั่นใจนะครับถ้าบ่เดินดีพ่อเพิ่นบ่โทรมาบอกบ่ส่งมาให้นะเป็นแนวทางพี่น้องครับหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพ่อเพิ่นว่าก็อยากให้บ่าวเฒ่าถูกพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าก็เลยว่าเอาลงให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นไว้ก่อนแน่หรือหามีผู้มักผู้ชอบพี่น้องหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับหรือจะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชมนะเพราะว่าพอว่างวดที่ผ่านมานี่สามเจ็ดตรงๆมาตัวเน้นพร้อมนะครับเอาเด็กเด่นเล็กวิ่งครับเด่นห้ากับเจ็ดบนล่างนะพี่น้องเด้อสามตัวสามห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดท่านผู้ชมชุดสามตัวถ้ามักถ้าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่นะครับชุดสองตัวครับหนึ่งห้า สองห้า สองเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับทาเน้นบนพี่น้องเน้นบนคือห้าเจ็ดได้พี่น้องเด้อเห็นไหมครับพ่อเพิ่นเน้นสามห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดจะเน้นบนนะครับสองห้ากับสองเจ็ดคือเน้นล่างแต่ว่าถ้าเน้นคักๆสองคู่คือห้าเจ็ดกับสองห้านะครับสี่คู่นี่บนล่างพี่น้องหาติดไว้เลยนะครับแต่ว่าผู้ใดอยากได้หน่อยคู่หน่อยโตนะครับล่างคือสองห้าตัวเน้นสองเจ็ดตัวรองนะครับกระเน้นทั้งสองหาสองเจ็ดพี่น้องถ้าเน้นล่างนะครับห้าเจ็ดนี่เน้นบนนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดมักสองคู่เน้นๆพ่อเพิ่นก็ว่าห้าเจ็ดกับสองหามันบ่พ่อ
แม่น
มั่นใจบนคือห้าเจ็ดนั่นบ่พ่อ
แม่นมันมันใจครับอยู่
ครับล่างนี่คือสองหากับสองเจ็ด
แม่น
หนึ่งหานี่เป็นตัวกันบ่พ่อ
หนึ่งหากันเอาไว้หนึ่งหา
อ่าเอาท่านผู้ชมนะครับกับสี่คู่เท่านั้นท่านผู้ชมสี่คู่เท่านั้นติดไว้พี่น้องนะครับแอบผู้ใดมักหน่อยคู่กับสองหากับหาเจ็ดกับตัวบ่พ่อ
อันนี้มันก็ต้องกลับพร้อมแล้วนะ
อ่ากลับตัวไว้น้ำด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่ากระเน้นตรงๆเพราะว่างวดที่แล้วมาสามเจ็ดตรงๆแคปหน้าจอครับผมมาคักๆสองคู่นี่แม่นบ่พ่อ
แม่น
อ่าเอานะครับหาได้โชคนำพ่อเพิ่นนี่พี่น้องเด้อนะครับพ่อเพิ่นว่าเอาบ่าวเฒ่าหาได้โชคพี่น้องนะครับหาได้โชคเพราะว่างวดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นมาสามเจ็ดตรงๆเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นสามเจ็ดตรงๆเลย
อ่าชุดสามตัวพี่น้องนะครับสามห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดเน้นบนนะครับสองห้าสองเจ็ดพอวันเน้นล่างหนึ่งหาเป็นตัวกันนะครับแต่ว่าถ่ายอยากหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้กับสองหากับหาเจ็ดท่านผู้ชมนะครับชุดสามตัวกับสามห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับหรือจะเบิ่งไว้ก่อนนะครับอ่าจะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ได้พี่น้องเด้อให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นเพราะว่าพอคนมาเดินดีแล้วอ่ามั่นใจนะครับเลยโทรมาบอกนะครับได้ส่งมาให้บ่าวเฒ่าอ่า เริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วเนาะพ่อทั้งชัยภูมิเนาะพ่อเนาะ
เริ่มเย็นแล้ว
คือกันพ่อเริ่มเย็น
ลม
อ่า
วีวีแล้ว
อ่าฝนตกบ่พ่อว่างไหนน่ะ
ตกคักแต่ว่ามันก็บ่บ่ตกแข็งตกคักดอก
ครับผมเอา บ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อชัยภูมิครับผม ครับให้โชคให้หมานอีกเด้อพ่องวดนี้เด้อ
ครับให้
ครับ
ได้ โชคได้หมานกัน
ครับ
ให้มันเข้าคือเก่า
ครับพ่อขอบคุณครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาท่านผู้ชมนะผมพ่อชัยภูมิพี่น้อง นะครับโอ้โดนพี่น้องนะครับ จะเป็นปีแล้วท่านผู้ชมนะครับ อ่าเพิ่งจะได้ มาคุยกับพ่อนะพ่อเพิ่นว่ามั่นใจนะครับอ่ามั่นใจจึงส่งมาให้ อ่าบ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อชัยภูมินะครับผม ขอบคุณทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูนะครับผมที่เพิ่นส่งแนวทางมาให้ เลขคำนวณเลขธูปเลขฝันนะเป็นแนวทางนะถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าอ่า เบิ่งไว้ก่อน เบิ่งซื่อๆเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่างวดที่ผ่านมาพอเพิ่นก็ว่า สามสิบเจ็ด ตรงๆอ่างวดนี้มั่นใจนะครับพอเพิ่นก็จังโทรมาบอกจังส่งมาให้ นะบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนนะครับผมขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้หมานให้เฮงให้ร่ำให้รวยพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ